ท่วม
จ้ะ
และเลยไม่หมดใช่ไหม
ไม่ต้องลงใหม่
โอ้ต้องลงใหม่เหรอแล้วยกไหวเหรอ
ไหว
พูดใหม่ที่ยกไหว <laughs> ไหวเหรอ
ไหว
แต่มายังไม่ไหวเลย
ไม่ทำก็ไม่มีกินอ่ะ
ไม่ทำไม่มีกิน
จ้ะ
ไอ้นี่ไฟดับไปยัง
ดับแล้วจ้ะ
อย่างนี้ยังไหวเหรอ
ไหว
อายุเท่าไหร่แล้วไหวเนี่ย
จะ70แล้ว
แต่70
67แล้ว
ทำไมเก่งเงี้ย
ไม่ทำก็ไม่มีกินได้อยู่คนเดียวเงี้ย
โอ้นี่ยังนี่ ค่อยๆงัดเอาเหรอ
ค่ะ
โอ้โหโยม
นั่นก็ไม้รองแล้วก็กิ้งลงมาเงี้ย
โกลาเอส <laughs> เคยรู้จักโกลาเอสไหม นี่ต้องคัดเองเลยนะยกเอง พลิกเอง ถ้าไม่ทำ ก็ลำบากใช่ไหม
ก็ไม่มีกิน
อ๋อไม่ใช่ลำบากก็ไม่มีกิน
ใช่
แล้วอย่างนี้เราเก็บเป็นเศษ
ก็
ที่มันไหม้ได้แล้วเนี่ย
ที่มันไหม้ก็พวกย่างไก่เขาก็มาซื้อไป
อ๋อ แล้วนี่ต้องไปเผาใหม่อีกรอบหนึ่ง โอ้แล้
เผาใหม่ก็อีกคืนหนึ่งก็เก็บได้ คืนหนึ่ง
วเผามานานยัง
โอ้เผามานี่ตก20 ปีแล้วนะ
แล้วปอดเปิดเป็นไงบ้าง
ไม่เป็นไร ไม่เจ็บไม่ไข้
แล้วดมไปเยอะไหมควัน
<laughs> เวลานั้นมันดับไม่มีฟันนะ ไม่มีฟัน เพราะว่ามันไม่ได้ใส่อะไรใส่ฟางข้างๆข้างในมันไม่มีควันแล้วมันไม่มี
แล้วเมื่อไหร่จะเลิกเผา
พอเลิกก็ไม่มีกินที่หลวงพี่
พูดคำนี้ยืนยันว่าไม่มีกินกับไม่มีกิน
ไม่มีกินก็อยู่ตัวคนเดียวเนี่ยเอา ผัวก็ตายลูกเขาก็ไม่สนใจอย่างเงี้ย
มีลูก กี่คน
มีลูกก็ติดคุกก็ต้องทำกินอย่างเงี้ย
อ๋อ เหรอ กี่คนมีลูก
ลูก5 คน
โอ้โห
เขาก็ไปกันหมดแล้วเขาก็ไม่ รู้จัก
ถ้าโยมรวยเนี่ยลูกไม่ไปไหนหรอกอยู่กับโยม ถูกไหม
ใช่
เดี๋ยวโทรมาแล้วแม่ สบายดีไหม
เดี๋ยวนี้ไม่มี
แม่เคี้ยวอาหารระวังนะแม่เดี๋ยว ถูกลิ้นนะแม่นะ เขาห่วงเรา ส่วนใหญ่นะที่เห็นนะ โอ้มีลูก5 คนแต่ต้องเผาถ่านอยู่
เผาถ่านต้องเผา
ไม่ทำก็ไม่มีกิน
ไม่ทำเขาก็ไม่ให้ก็
อยู่คนเดียวเหรอ
อยู่คนเดียว
แล้วพ่อบ้าน
ไปจากไปแล้วจ้ะ ไปประมาณ5 ปีแล้ว
ก็สู้กันมาอย่างนี้เหรอ
ก็เผามาด้วยกัน
เดี๋ยวเอาข้าว มาให้กินต่อไปไม่ต้องซื้อข้าวหลายเดือนเลย เดี๋ยวเอาข้าวเอากับข้าวมานะ เดี๋ยวเอาวางไว้ตรงจุดไหนดี
ตรงไหนก็ได้
ในร่มนั่งคุยได้ด้วยครับ
มา
นั่งคุยร่มได้ด้วยครับ
เดี๋ยว เวลาจะไปบ้านก็จะสะดวกใช่ไหม จะไปที่บ้านเลยไหมจะได้สะดวก
เอาไว้นี่ก็ได้
เยอะนะ
ไว้ตรงนี้ก็ได้เนี่ยเดี๋ยวมีรถเข็น
อ๋อมีรถเข็นเหรอ เอามาเนี่ยมา เอาข้าวมา10 ลูกเลยมา10 ลูกมา เอาเป็นข้าวหอมมะลิเลยนะ เอามะลิมาเลย โยมอายุมากแล้วจะได้ เดี๋ยวจะมานั่งตรงนี้นะ เดี๋ยวโยมนั่งตรงนี้ตรงนี้ก็ได้เก้าอี้มา เดี๋ยวหาอะไรมาปูเดี๋ยวกับข้าวมาวางนะ หรือวางบนตอไม้เลยก็ได้นี่วางบนถุงก็ได้ ให้โยมวางนี่นั่ง จะ70แล้วเนาะ
จ้ะ
โอ้ แต่ว่าในความ ไม่มีโรคถือว่าโชคดีนะ
ไม่มีไม่ได้เจ็บในไข้เลย
โชคดี ก็มีแค่ฟันหลอไปซี่
หลายซี่แล้ว
หลายซี่แล้วเหรอ แล้วเรื่องวัดวาอารามเรื่องธรรมะธรรมโมนี่จิตใจเรา
ก็ไปวัด
ไปเนาะ
ไปทุกวันพระ
โอ้
ใส่บาตร
เคยไปรักษาศีลไหม
ไอ้รักษาศีลไม่ได้ไป
เลยไม่ได้นั่งภาวนาเนาะเสียดายจัง
ก็ <laughs>
แล้วรู้ไหมว่าทำไมต้องเกิดมาทำไม
ก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs>
<laughs> ไม่รู้เหรอ แต่มารู้แล้วตอนนี้เกิดมาเพราะเรายังไม่หมดกิเลส เลยเป็นเหตุแห่งความเกิดและอย่างกรรมวิบากยังไม่หมดก็ต้องมีการมาชดใช้หนี้เวรกรรมกัน โยมเชื่อเรื่องเวรกรรมไหม
เชื่อ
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 ทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว แต่ว่ากรรมดีกรรมชั่วไม่ใช่เราตัดสินว่าทำวันนี้จะได้วันนี้อาจจะไม่ใช่ เหมือนปลูกต้นไม้ไม่ใช่ว่าปลูกปั๊บจะได้กินลูก ก็ต้องบำรุงไปเรื่อยๆ โอ้เลี้ยงลูก5 คนเลยเหรอ
คนเล็กติดคุก
ทำไมติดคุก
ก็ น็อกปลาไงเขาจับหม้อน็อกได้เขาก็เลยเอา
แล้วคนอื่นๆก็
เขาก็ทำงาน
แล้วมาเยี่ยมแม่บ่อยไหม
ปีก็มาหนทุกทีก็ไม่มา
โอ้ คิดถึงไหม
ก็คิดถึงเขา
วันวันหนึ่งใจโยมนี้อยู่กับอะไร
แค่อยู่กับหลุมฐานเนี่ย
<laughs> <laughs> อยู่กับหลุมถ่าน
เออ
วันๆอยู่กับหลุมถ่าน มันเป็นอาชีพ
ก็ต้องทำไม่ทำก็ไม่ได้
ฟังแล้วสงสารจังเลย ทำไงดี
<laughs>
เนาะอายุขนาดนี้ยังต้องมาเผาถ่าน น่าจะได้พักแล้วเนาะ ทีแรกเราก็ไม่คิดว่าต้องทำนานขนาดนี้เนาะ
ใช่
คิดว่าลูกโตขึ้นเมื่อไหร่ก็พอจะได้ ให้ลูกมาดูแล
เขาก็ไม่ดูเขาก็ไป
เขาส่งเสียไหม
บางครั้งเขาก็ให้200 300อย่างเงี้ยแต่ทีเขาก็ไม่ให้
ว้า 200-300อ่ะ นานๆมาครั้งหนึ่ง
ปีมาครั้ง
ปี ที่แรกกะว่าจะได้พึ่งไหมลูกที่แรก
ก็กะว่าได้พึ่งเขาแต่นี่เขาก็ไม่ให้พึ่งเขาไง
เสียใจไหม
ก็น้อยใจเหมือนกัน
ได้เขารู้ไหมว่าแม่ยังลำบากอยู่
เขาก็รู้
แล้วเขาเคยกลับมาขอเงินเราไหม
แต่เขาไปแล้วเขาไม่มาเลยเขาไม่มาขอ เมื่อก่อนนั้นเขาขอ แต่นี่นาก็เลิกทำอ่ะ
แล้วเขามีการศึกษาสูงสุด
ไม่ได้เรียนหนังสือหรอก
ทุกคนใช่ไหม
ลูกน่ะเรียน
จบอะไรที่จบสูงสุด
โอ้ก็เมื่อก่อนนั้นก็มันก็เรียนแค่ป.4
ป.4 คนโต อายุเยอะไหม
40 กว่าแล้ว
โอ้ 40แล้วถ้าเราไม่ไหวจะทำไง แก่ไปแก่ไปแก่ไป
ก็ไม่รู้เหมือนกันเนี่ย
ไม้ไม่ใช่ท่อนเล็กๆ นี่ต้องไปจ้างเขาเลื่อยด้วยเปล่า
ซื้อเป็นตันอ่ะ
อ๋อแล้วเขามาส่งที่นี่แล้วเราก็มาเผา
เขาก็ไม้ตันเนี่ยเขาจะเอาขึ้นรถมาไอ้อย่างรถอย่างเงี้ยเขาก็เอารถละ500 600อย่างเงี้ย
ก็ซื้อทุกไม้เนี่ยไม่เนื้ออะไรก็ซื้อหมด
ต้องเลือกไม้เอาไม้พวกไม้มะขามไม้สะเดาเงี้ยแต่ไม้อื่นก็ใช้ไม่ได้มันไม่แรงเขาก็ไม่เคยจะซื้อต้องเอาแบบไม้มะขามไม้
ไม่แรง
อย่างเงี้ย
โอ้ไม้มะขามเหนียวมากเหนียวจริงๆแล้วเวลาเผามันต้องเผานานกว่าไม้อื่นไหม
เหนียว เนี่ยแล้วก็ถ่านมันดี 3 คืน
นานกว่าไม้อื่นไหม ถ้าความ
3 คืนแต่ไม้อื่นก็แค่2 คืนนะมันจะสุกบด
มะขามเหนียว
มะขามมันแข็งกว่า
เหนียว
อ่า
โอ้โหดู เยอะเลยขนม ก็ขออย่าเจ็บอย่าป่วยนะ
จ้ะ
จะได้ ลำบากก็ยังพอทนเนาะ แต่หมดแรงเมื่อไหร่ก็ค่อยว่ากัน
<laughs> ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะหมดวันไหน
ถือว่าเราก็ได้ออกกำลังกายไปด้วย
จ้ะ
แต่อยากให้มีบุญติดตัวทำไงดีเนาะจะได้
<laughs>
หัวใจจะได้มี พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ไม่งั้นมันแห้งชีวิต
อืม
ใจแห้งไม่คิดว่าทุกวันนี้
มันก็แห้งเหมือนกัน
เนาะแห้งๆ
อ่า
มันไม่ชุ่มชื้น
มันไม่เหมือนแต่ก่อนนะเดี๋ยวนี้
คนเวลามีความสุขดูหน้าตาเขาก็จะอิ่มเอิบผ่องใส
ใช่
พอ จิตใจมัน ไม่มีความสุขนานๆมันจะแห้งเหี่ยว เอาอย่างนี้นะ อย่างน้อยมาเจอกันแล้วก็อยากให้มี จิตใจที่ได้ระลึกถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์หัดกำหนดภาวนาบ้าง เนี่ยโยมเวลาโยมเผาถ่านเนี่ย กำหนดคำว่าพุทโธ แค่นี้
อืมใช่
ใช้คำว่าพุทโธโยมเนี่ยโยมเก็บไปพุทโธ พุทโธ พุทโธโยมพุทโธครั้งหนึ่งก็เหมือนมีทองคำ เกิดในใจเราพุทโธ พุทโธคือผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน และคือการได้ยกย่องสรรเสริญพระบารมีของ พระพุทธเจ้าคือเราระลึกถึงพระองค์ท่าน พุทโธ พุทโธพุทโธเก็บใส่กระสอบก็พุทโธพุทโธ แล้วพอตกกลางคืนเนี่ย โยมจะแผ่เมตตาให้พ่อแม่เราก็ได้ให้ลูกหลานอยู่เย็นเป็นสุขให้ตัวเราสุขภาพร่างกายแข็งแรงไม่มีโรคเบียดเบียน และให้เจ้ากรรมนายเวรที่เราเคยเบียดเบียนสร้างบาปเวรภัยเคยฆ่าสัตว์ตัดชีวิตน้อยใหญ่โดยเรารู้ก็ดีไม่รู้ก็ดี ก็ให้เขา ได้รับบุญกุศลแต่วิธีกลางคืนถ้าโยมจะทำสมาธิอย่างกลางวันเราเนี่ยหยิบอะไรเนี่ยพุทโธเนี่ย โยมทำอะไรพุทโธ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 เหนื่อยก็พักว่างก็พุทโธพุทโธให้เป็นนิสัยไปเลย
อืม
แล้วเวลากลางคืนนะ สมมติว่าเวลาโยมก่อนนอนโยมจะนั่งเก้าอี้ก็ได้นั่งพับเพียบก็ได้นั่งขัดสมาธิได้เนี่ยโยมนั่งเงี้ยนะ หัดกำหนด หรือนอนก็ได้นอนกำหนดหายใจเข้าพุท โธ พุท โธ พุท โธให้กำหนดอยู่ข้างใน หายใจเข้าพุท หายใจออกโท ทำแบบสบายสบายไม่ต้องไป ตึงเครียดเลยหายใจแบบนี้หายใจโท สบายตรงไหนก็หยุดตรงนั้นแล้วก็ผ่อนออกโท แต่หายใจเข้าใหม่พูด โทแต่ต้องตั้งใจมีสติ ไม่วอกแวกไม่สนใจเสียงนกเสียงกาเสียงสุนัขเสียงใครจะคุยเสียงรถจะดังไม่สน หายใจเข้าพูด โท ทำไปเงี้ย สัก15 นาที20 นาทีนะ ดีไม่ดีใจสมาธิเกิดโอ้โห โยมอาจจะนั่งยาวเลย10 20 30นั่งได้ พอโยมถอนออกมาปั๊บรีบแผ่บุญให้พ่อแม่ตอนที่เรากำลัง มีความสงบใจอยู่ ข้าพเจ้าชื่อนางนี้ขอแผ่บุญให้บิดามารดา บรรพชนข้าพเจ้าโยมก็แผ่ไป ให้ลูกให้หลานให้ตัวเองและให้เจ้ากรรมนายเวร เข้าใจไหม
เข้าใจ
ต้องทำนะไม่มีใครแล้วเป็นที่พึ่ง จริงๆถ้ามีป่านนี้มีไปแล้ว ถูกไหม
ถูก
ไม่มีแล้วฉะนั้นถือเอาคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่งนะ นี่เอาข้าวให้ กี่ลูก2 4 6 8 10 ลูก กับข้าวมาม่าไข่ไว้กินนะนี่ปลากระป๋องเยอะแยะนี่ปลาทอด นี่4 ชนิดเลยนะนี่ปลาหมึกปลา มีหลายอย่างมีปลาหวานมี แคลเซียมเยอะ เอาไปทอดกิน นี่มีนมมีเล็กตาซอยเยอะแยะ นะมีเยอะ นี่ปลานี้ต้องรีบกินนะนี่ยังเย็นๆอยู่นี่เขาแช่เย็นไว้ให้ นะยังเย็นถ้างั้นถ้ากินไม่หมดก็เข้าตู้เย็นก่อน นี่มันเป็นปลาทูหรือปลาเค็ม
เป็นปลาทูเค็มครับผมเก็บไว้ได้นานครับ
ปลาทูเค็ม
ไม่เสียแล้ว
นี่นะ นี่ยังเย็นอยู่นะนี่ เนี่ยจับดูเย็นๆเลย เห็นไหม
ปลาทูเค็มเก็บไว้ได้นานครับ
เก็บไว้นะ วางนี้เลยแล้วเดี๋ยวไปแช่ พุทโธแล้วนะ ถือว่ามาเยี่ยมแล้ววันนี้
จ้ะ
มีบุญสัมพันธ์กันนะ เดี๋ยวให้เงินไว้ 3,000 ไว้เผื่อ ไว้ใช้เอาเงินให้โยม 3,000 นะ แผ่เมตตาให้ตัวเองสุขภาพแข็งแรงด้วยนะอยู่นู่นละจะอยู่ถึง100ไหม
จะไม่ถึงแล้ว
เห็นทุกข์แล้วเนาะ ให้เกิดอีกเอาไหมเกิดมาเป็นอย่างนี้อีก
น่ากูไม่เอาอย่างนี้
ไม่เอาเนาะเช็ดเหงื่อวันนึงไม่รู้กี่รอบ เอามาเอาเงินให้โยมไป 3,000 นะเก็บไว้
ครับกราบขอบพระคุณในความเมตตาท่านคุณครับกราบขอบท่าน
ครับ
กราบท่านคุณ
นี่นะรีบ เนี่ยพุทโธนะเก็บฐานเดี๋ยวตมาไปโยมก็เนี่ยเก็บพุทโธ พุทโธ พุทโธ แล้วเท่ากับเราสะสมแต้มไปเรื่อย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 โยมระลึกถึงพระเจ้านี้ไม่ต้องกลัวเลย หมดกรรมชาตินี้ เราไปสบายแล้วไปพักผ่อนบนสวงสวรรค์เลยแต่ถ้าโยมไม่มีพุทโธ เหี่ยว คิดถึงนะก็โหดหูคิดถึงคนนี้ก็ไม่มาคนนี้ก็ไม่มาใจมันไม่ชุ่มชื้นอ่ะ ใช่ไหม
ใช่
เอาที่เราสัมผัสได้เลยถือเอาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่งเลยพุทโธ ถือว่าโยมมีบุญสัมพันธ์กันแล้วนะ ไปแล้วนะ สาธุ จะให้ขนไปที่บ้านไหม
เดี๋ยวขนไปเองก็ได้
ขนเองนะ
ครับครับ
ไป ยาหอมเนาะเสียดายมีอยู่แค่เท่าไหร่ ไม่ได้เตรียมเลย ยาหอม คนมีอายุกินยาหอมแล้วชื่นใจ อย่าไปยกหนักเกินระวังเอวเคล็ดนะ ค่อยๆยกนะเดี๋ยวเป็นอะไรไปแล้วโอ้ เคยไหมเคยเอวเคล็ดไหม
ไม่เคย
ค่อยๆ เนี่ยลูก5 คนต้องเผาถ่านจะ70อยู่แล้ว ปีหนึ่งมาครั้งหนึ่งก็ให้ที200 300สงสารยายเนาะ ก็ไม่ได้ว่าใครนะ แต่ว่าเนื้อผ้าเป็นอย่างนั้นก็ กล่าวไปตามเนื้อผ้า ระวังเวรกรรมมีนะลูกหลานเอ้ย ทำกับพ่อกับแม่ไว้ยังไงก็ถึงเวลาก็รับกันนะ ไป อันนี้เที่ยง5 นาที สงสาร ชะตา ฝนตกน้ำเข้าไปในหลุม <laughs> ไฟดับเลยไม่หมดต้องมานั่งแซะไอ้ที่เผาติดก็เป็นถ่านที่ยังไม่ทั่วก็ ต้องมาเรียงใหม่เผาใหม่ ว่ากันไป โธ่ แต่ สามีก็เสียไปลูก5 คน ไม่ได้อยู่กับสักคน แม่อยู่คนเดียว นึกถึงอะไรวันๆนึกถึงแต่เผาถ่าน คำเมื่อกี้ชัดเจนถ้าไม่เผาไม่มีกิน ไม่ทำไม่มีกิน เนี่ยโยม คำนี้ไม่ต้องอธิบายยากแล้วนะ มนุษย์ อย่าทิ้งกันเด้อครอบครัว ของใครก็ดูแลกันเด้อ ถ้าไม่เหนือบากกว่าแรงก็กลับมาดูพ่อดูแม่กันบ้างเด้อท่านจะอยู่กับเราสักกี่วันก็ไม่รู้ เราเป็นพ่อเป็นแม่เลี้ยงลูกเราก็รู้ว่ากว่าลูกจะโตโอ้ย อุ้มกันจนเอวเบี้ยวเอวคดไปข้างหนึ่งบ่าทรุดไปข้างหนึ่งกว่าเด็กจะโต เด็กบางคนก็ร้องใจอุ้มท่าเดียวเหมือนกัน วางไม่ได้วางก็ร้องดิ้นอยู่กับพื้นพออุ้มแล้วเงียบ กลางค่ำกลางคืนแต่เราจะนอนหลับยาว ลูกก็มากวนสิมาร้องหิวนมหิวอะไรตอนเด็กก็อ้าวป้อนนมอีก มาชงนมอีก แล้วพอโตขึ้น เรา ทิ้งท่านหมด ลูก5 คนนะ ชีวิต ยังไง ญาติโยม เก็บเงินเก็บทองไว้นะอย่าไปให้ ใครเสียหมดนะพออายุมากขึ้นพึ่งใครไม่ได้เลย เกิดเจ็บป่วยไข้เราก็ไม่รู้จริงๆมัน ลำบาก หวังพึ่งคนอื่นเขา แค่ลูกตัวเองก็ยังยากเลยแล้วจะไปหวังพึ่งใคร เก็บไว้นะอาตมาบอกให้ลูกขอเราดีกว่าให้ลูกหมดแล้วเรากลับไปนั่งขอลูก ไม่ถูกถึงเวลาขึ้นมา เขาไม่ดูแลเราเขากลับไปดูแลอย่างอื่นแทนไม่เอา ขอยุติเท่านี้นะกำลังดูต่อเจริญพร